สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART รถพลังงานไฟฟ้า วันนี้จะมาพูดถึงเทคโนโลยีใหม่กันบ้างนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนรถยนต์ เพราะว่าในปัจจุบันเราขับเคลื่อนรถยนต์โดยใช้เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันหรือว่าแก๊สนะครับ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะนำไปสู่ การใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ หรือรถพลังงานไฟฟ้า ซึ่งรถพลังงานไฟฟ้าก็คือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าซึ่งเก็บอยู่ในแบตเตอรี่ หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานไฟฟ้าแบบอื่นๆ และก็ด้วยข้อดีของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ที่สามารถให้แรงบิดได้ทันที ทำให้รถมีพลังงานไฟฟ้านั้นมีอัตราเร่งที่เรียบ แล้วก็รวดเร็วนั่นเองครับ จริงๆแล้วเรื่องของการที่รถจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมเคยจินตนาการตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ เพราะว่า มันจะมีสาขาทางด้านไฟฟ้าคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเรียนด้านวิศวกรรมนะครับ ตอนแรกก็จินตนาการว่าต่อมาเนี่ยโลกคงเปลี่ยนจากรถที่ใช้พลังงานน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้า แต่ณปัจจุบันผ่านมานานแล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้เริ่มสักทีนะครับ เพิ่งจะเข้าสู่ใน ต้นคริสตศตวรรษนะครับที่ ยี่สิบ เนี่ยก็เริ่มมีความก้าวหน้านะครับในการที่ รถพลังงานไฟฟ้าเริ่มเริ่มจะมานะครับ แล้วก็สามารถทำได้ในปีสองปีศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันแปด นะการฟื้นฟู การผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็ได้เกิดขึ้น พูดง่ายๆว่ากำลังเริ่มเข้ามาเป็นกระแสเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารถพลังงานไฟฟ้านั้น สามารถที่จะมีอัตราเร่งที่เรียบแล้วก็รวดเร็วนะครับ มลภาวะทางเสียงก็น้อยนะ แล้วก็ดีต่อโลกด้วย ก็เลยเป็น สิ่งที่กำลังเข้ามานะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นมีมียังไงครับเป็นอย่างไร เพราะว่าใครใครก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ก็คงจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวช่วยลดปัญหาโลกร้อน ปัญหามลภาวะอากาศด้วยนะครับ และที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงด้วย เพราะว่าไม่ได้มีเครื่องยนต์ในการที่สูบฉีดอัดระเบิดนะ ใช้พลังงานไฟฟ้ามาขับเคลื่อนเลยโดยตรง เพราะเคยเห็นที่ประเทศจีนนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั้งนั้นเลย แทบจะไม่มีเสียงเลยเงียบมาก เวลาวิ่งมาด้านหลังก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็วิ่งเร็วอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถยนต์เนี่ยวิ่งบนท้องถนนมลภาวะทางเสียง มลภาวะทางอากาศก็น่าจะลดลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่รักโลกใบนี้นั่นเองครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่จะช่วย แก้ปัญหามลภาวะนะครับ หรือโลกร้อน หรือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เพราะว่าโลกร้อนมลภาวะต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศแล้วก็เสียงเนี่ย ก็เป็นตัวบั่นทอนสุขภาพ แล้วก็นำไปสู่ความเสี่ยงในการเป็นโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็งแบบนี้ครับ แล้วหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงก็เช่นมลภาวะทางอากาศจากท่อไอเสียนะครับ ตรงนั้นที่เกิดจากรถยนต์สูบฉีดอัดระเบิดใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันแบบนี้ครับ ซึ่งโดยปกติครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจริงๆแล้วเนี่ยถูกประดิษฐ์คิดค้นคันแรกเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะ แต่เพิ่งเริ่มได้รับความสนใจและพัฒนาอย่างจริงจังในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือในยุคปัจจุบันเอง เพราะทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับการดูแลโลกใบนี้ให้สะอาดและน่าอยู่นั่นเองละครับ รถยนต์พลังงานไฟฟ้าก็คือรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็มีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า Electro Electric Vehicle หรือสั้นๆนะครับว่า อี วี เป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์โดยใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเก็บอยู่ในแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์เก็บพลังงานไฟฟ้าในแบบต่างๆนะ ซึ่งข้อดีของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นก็จะให้แรงบิดในทันทีเลย ทำให้รถนั้นมีอัตราเร่งที่เรียบและเร็วเหนือกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมัน รวมถึงการลดมลภาวะทางอากาศนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมีการสูบฉีดอัดระเบิด ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศแบบนี้ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย คราวนี้ข้อดีที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ที่บ้านเลย โดยปกตินะครับ การต่อคิวในการเติมแก๊ส เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เราก็ต้องไปปั๊มน้ำมันก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลากับมันนะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้วเราก็เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ที่บ้านเลยทีเดียวเชียวละครับ ซึ่งเราก็ชาร์จในขณะที่เราไม่ได้ใช้งาน เรานอนหลับอยู่แบบนี้ เมื่อตื่นเช้าเราก็สามารถที่จะให้รถนั้นพร้อมใช้งานได้แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียเวลาที่จะต้องไปแวะที่สถานีปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ จริงๆผมก็ยังเห็นบ้างนะครับ บางปั๊มน้ำมันเนี่ยก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่แล้ว อี วี นะ เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะครับ ในกรุงเทพมหานครเนี่ย สอง อัตราเร่งที่ดีนะครับ เรียบและเร็ว รถยนต์ไฟฟ้าเป็นการนำพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจากแบตเตอรี่สู่มอเตอร์ในการขับเคลื่อนโดยตรงนะ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องยนต์ในปัจจุบันที่ใช้น้ำมันในการสูบฉีดอัดระเบิด ก่อให้เกิดการเผาไหม้ ทำให้เกิดเสียงของการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรถยนต์ไฟฟ้านั้นเงียบแล้วก็อัตราเร่งดีกว่า เพราะไม่จำเป็นต้องสูบฉีดอัดระเบิดแล้วก็ทดเกียร์นั่นเองครับ ซึ่งก็สามารถตอบสนองต่อการขับขี่และความต้องการของผู้ใช้น่ะได้โดยสะดวกเลยทีเดียวเชื่อแล้วครับ ก็ถือพูดง่ายๆเลยก็คือเงียบแล้วก็เร่งได้ได้ดั่งใจมากกว่า ต่อมานะประโยชน์ข้อดีของการขับรถ อี วี ก็คือค่าซ่อมบำรุงนะครับ ค่าใช้จ่าย ซึ่งรถยนต์ อี วี จะช่วยประหยัดเงินค่าน้ำมันและก็ค่าซ่อมบำรุงด้วย เพราะใช้พลังงานไฟฟ้ามาแทนที่น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาสูงนะครับ เช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาน้อยกว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่า ไม่มีเครื่องยนต์นะ ไม่มีกลไกของการสันดาปก็คือสูบฉีดอัดระเบิดนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วย เพราะฉะนั้นแล้วทำให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลานำรถยนต์ไปเข้าการบำรุงรักษาบ่อยๆ สักเท่าไหร่ก็ลดลงไปเพราะว่าลดการที่ต้องใช้เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้น้ำมันเครื่อง ตรงนี้ก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็การซ่อมบำรุงไปส่วนหนึ่งเลยทีเดียว ประโยชน์ข้อหนึ่งนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ ที่สำคัญเลยนะในการใช้รถไฟฟ้าหรือรถ อี วี ก็คือว่า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม หนึ่งก็คือเรื่องมลภาวะทางเสียง ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ที่ต้องใช้น้ำมันเนี่ย ก็จะมีการสูบฉีดอัดระเบิดกลไกภายใน มีทั้งเสียง มีทั้งควัน นะครับ เกิดมลภาวะ แต่อันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ไปขับเคลื่อน การเคลื่อนที่โดยตรง เพราะฉะนั้นเสียงหายไปนะครับ แล้วก็มลภาวะก็ไม่มีด้วย เพราะฉะนั้นข้อดีข้อที่สี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อที่มีความสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียว ช่วยรักโลกลดมลภาวะครับ ซึ่งข้อดีเราเนี่ยแหละหลายๆประเทศก็ สนับสนุนรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน เยอรมัน อังกฤษ ญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันครับ ประเทศที่มีผู้ใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าอยู่ก็พยายามผลักดันนโยบาย ให้กลายเป็นรถยนต์แห่งอนาคตนะครับ ให้คนเริ่มหันมาใช้กันมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวเชียวนะครับ แต่หลายคนคงสงสัยและอยากจะรู้นะครับ เกี่ยวกับ การชาร์จไฟนะว่าโดยปกติแล้วถ้าชาร์จไฟใช้เวลานานหรือเปล่า การชาร์จเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบหลักๆครับ เป็น Quick Charger คือชาร์จแบบเร็ว Double Speed Charge เป็นชาร์จแบบธรรมดา แล้วก็ชาร์จแบบธรรมดาเลยก็คือ Normal Charge ครับ Quick Charge นั้นสามารถ ชาร์จไฟฟ้าเข้าไป แปด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที ก็ถือว่าเป็นวิธีการชาร์จไฟที่รวดเร็วและเร่งด่วนครับ แบบที่สองคือ Double Speed Charge เป็นเครื่องชาร์จ Wall Box นะครับ เป็นการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี Charging ตู้ชาร์จติดผนังติดตั้งที่บ้านหรือตามห้างสรรพสินค้า ซึ่งระยะเวลาการชาร์จก็จะลดลงนะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ชั่วโมงแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการชาร์จโดยปกติหรือ normal charge ก็ต้องชาร์จไฟโดยชาร์จไฟภายในบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องใช้เวลาในการชาร์จ สิบสองถึงสิบห้า ชั่วโมงนั่นเอง ก็เห็นว่าวิธีการชาร์จจริงๆก็ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แต่ก็อยู่ที่การพัฒนาเทคโนโลยีของตัวรถยนต์ อี วี ให้มันทันสมัยนะครับ สามารถเก็บไฟฟ้าได้นาน ชาร์จได้เร็ว แล้วก็มอเตอร์การขับเคลื่อนระบบของเครื่องยนต์กลไกนั้น ถ้าแข็งแรงทนทานก็น่าจะเป็นรถยนต์แห่งอนาคตที่ช่วยรักโลกของเราให้โลกเราสะอาด ลดมลภาวะได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สี่ ข้อดี รถพลังงานไฟฟ้า ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ